คนที่มานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
จะเอายังไงกับข่าวนั่น
ข่าวเรื่องคุณมุกเหรอคะ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเกี่ยวกับ
หุ้นร่วงกลาว ฝ่ายสื่อสารสั่งเบรกการ rebrand ที่ว่าไม่เกี่ยวเนี่ย หมายถึงคุณอ่อนหัดในทางธุรกิจ หรือเพราะคุณเลือกที่จะปกป้องผู้ชายคนเดียวมากกว่าพนักงานเป็นร้อย ถ้าจัดการเองไม่ได้แล้วก็ ให้ประธานคนใหม่เขาจัดการนะ
รอให้ผ่านงานศพคุณแม่ไปก่อนไม่ได้เหรอคะ
ผมจะไม่ปล่อยเพื่อนต้องเสียหายแน่นอนครับ
คุณคำคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณคำคะคิดยังไงกับเรื่องที่ประกายมุกออกมาโพสต์รูปคะ
แล้วที่คุณประกายมุกโพสต์หมายถึงคุณหรือเปล่าครับ
แล้วคุณพระพลอยว่ายังไงบ้างล่ะครับ
ช่วยตอบหน่อยครับ
ยังจะมีงานแต่งงานอยู่ไหมคะ
ครับเรื่องกิน
เป็นไงคะยังจะมีงานแต่งอยู่ใช่ไหมคะ โทษนะคะอยากรู้ค่ะคนเป็นลมค่ะ
คนเป็นลมครับไม่เห็นเลยฮะช่วยหลีกทางหน่อยครับ
เดี๋ยวนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะขอสัมภาษณ์อย่างนี้นะคะ
เป็นไงครับ
ช่วยตอบ
เฮ้ย จรรยาบรรณค่ะ
ค่ะอันนี้นักข่าวกลับไปหมดแล้วใช่ไหมคะ โอเคขอบคุณนะคะ นักข่าวกลับไปหมดแล้ว แกคิดได้ไงอ่ะ ให้เนิร์ดมันเป็นลมอ่ะ
เอามาจากในซีรีส์อ่ะ
เราขอโทษนะ ที่ทำให้เพื่อนลำบาก
ไม่เห็นต้องขอโทษเลย ไม่ใช่ความผิดของครามเลยนะ
ขอโทษเลยเจ๊ผิดที่ไหน พวกมึงทุกคนจะเอางี้กันจริงเหรอวะ
อะไรของมือแสบ
ไอ้คาม นอกจากขอโทษเนี่ยมึงทำอย่างอื่นเป็นบ้างปะวะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น รู้ว่าปากหมาแต่นี่งานศพแม่เพื่อน ล่ามหมาในปากไว้หน่อยก็ได้นะ
แล้วกูพูดผิดตรงไหนอะ ก็เพราะไอ้คามไม่ใช่เหรอ เรื่องมันได้วุ่นวายบานปลายมาขนาดนี้ อ๋อ แล้วจะให้กูปิดหูปิดตา ตีหน้าซื่อยิ้มแย้มแจ่มใส ทำเอออเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนที่พวกมึงทุกคนทำอะเหรอ จะช่วยเพื่อนแก้ปัญหาความรักเพื่อไถ่บาป หรือมึงทำให้เรื่องมันยุ่งยากขึ้นกันวะ ฮะ มึงเลิกกัน แต่ยังต้องทำหน้าละลื่น มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะ เรื่องลูกกับผัวมึงอะ แล้วก็มึง ไอ้เนิร์ด พลอยที่ควรจะฉลาดที่สุดในหมู่พวกเรา มึงจะยอมแลกธุรกิจที่แม่รักกับผู้ชายเฮงซวยคนหนึ่งเนี่ยนะ เล่
นี่ สร้างความร้าวฉานคืองานของมึงเหรอ
อะไรของมึง ทำไม กูพูดแทงใจดำพวกมึงทุกคนเหรอ แล้วมึงถามตัวเองนะว่าใครกันแน่ ก็ไม่ใช่เพราะไอ้หนังสือรุ่นที่มึงทำเหรอวะ อะไรมึงไอ้แก่ปากมาเนี่ยปากมึงไม่ทำอะไรหรอวันนี้งานศพแม่ หยุด นี่มันงานศพแม่แล้วนะ
อาทิตย์จะส่องแสงมา